สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าฟ้านะครับ อีซูซุเคบี สองพันสองร้อย เนี่ยครับรถใช้งาน ผมจะพาไปดูกระบะท้ายนะครับ กระบะท้าย สภาพก็ตามกาลเวลานะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าขอ ไปดูด้านหน้านะครับ จะรีวิว ข้างนอกก่อน นี่ครับหมายเลขทะเบียนนะครับสวยมาก ไปดูฝั่งคนขับกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้างบนนะครับ นี่ดูตะเข็บนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงครับเรื่องเวลาฝนตกนะครับ ขับลุยฝนมาแล้ว สบายมากครับไม่รั่วไม่ซึม ดูกระจกนะครับมือหมุนตัวนี้จะไม่มีนะครับ มือหมุนผมใช้เป็นระบบไฟฟ้านะครับเป็นกระจกไฟฟ้าตรงอยู่ตรงนี้ นี่นะครับผมจะกด กดขึ้น กดลงนี่นะครับ ขึ้นแล้วลง ก็จะมีแว่นตานะครับหนึ่งอันครับหน้าร้อน หน้าร้อนแดดมันแรงครับมันเป็นฟิล์มใสนะครับทุกคนนะครับฟิล์มใส พอเข้าไปแล้วมันจะร้อนมากมีข้างหลัง ข้างหลังก็เป็นฟิล์มเดิมครับสีดำ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นเปิดปิดไฟนะครับ ดึงขึ้นนะ รถคันนี้ มาดูเลขไมล์กันนะครับ เลขไมล์เพื่อนๆอย่าตกใจนะครับ สี่แสนสองหมื่นเก้าพันแปดร้อยสามสิบสี่กิโลนะครับ เนี่ยครับน้ำมันเก หม้อน้ำนะครับปกตินะครับหม้อน้ำดีมากยี่ห้อนี้ แอร์ใช้ได้นะครับ ปรับได้สามระดับ นี้ก็ เครื่องนะครับ นี่ปรับอันนี้ก็จะเป็นที่แคลอรี่ครับนี่ ช่องไฟต้องปรับปรุงนะครับยังไม่มีไฟเข้า เครื่องเสียงครับเครื่องเสียงของอีซูซุนะครับ ก็จะมีมือถือเครื่อง ก็จะมีทิฟฟี่นะครับ ทิฟฟี่หกตัวครับแบตเตอรี่ ตัวแบตเตอรี่ก็จะอยู่ตัวริมนะครับ แบตเตอรี่ ใช้ได้แล้วก็หม้อน้ำนะครับแรงดันหม้อน้ำใช้ได้สองตัว นี่ฝั่งนี้นี่จะเป็นพรมนะครับ พรม นี่ครับเกียร์ จะเป็นอลูมิเนียมหัวอลูมิเนียม ครับ มีเงินยี่สิบบาท โอเคข้างในก็มีแค่นี้นะครับ นี่ครับด้านหลังก็สวย นี่ มีเครื่องมือครับแม่แรง มีอะไรเราก็มีติดไว้นะครับ ต่อไป ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ กดแชร์ ครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ ทุกคน